สวัสดีครับ พามาชมทุเรียน เดือนเมษาหน้าแล้งครับ ไม่รู้ว่ามันแล้งแบบไหนยากที่พื้นนี่เขียวจัง เออ ฝนกำลังลงมาพอดี มันจริงๆแล้วหญ้ามันน่าจะเหลืองตายแดดร้อนๆนะครับทำไมมันหญ้าเขียวงามจังเลย ดูดูทุเรียน เดือนเมษา ก็ยังงามดีครับนี่ ไม่ได้มาเป็น ร่วมเกือบจะเป็นเข้าเดือนแล้วครับนี่ นี่เพิ่งมาดูวันแรก หลังจากก่อนผ่านสงกรานต์มา ฟางยังอยู่ครับเพิ่งใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปใหม่ วันนี้เพิ่งมาใส่ปุ๋ยครบเดือน แต่ว่าหญ้าโอ้เขียวดีจังเลย ดูต้นทุเรียนครับ ทุเรียนกับใบยังเขียวใหญ่เหมือนเดิม งาม ดู เกียรติปากช่องนี่ร้อนฮึบเลย ฝนก็ตกมั่งไม่ตกมั่งแต่ร้อนมาก อันนี้อยู่ซับสนุน ดูนะครับที่กำลังแตกยอดอ่อนกันครับนี่ ก็ช้าหน่อยครับแต่ก็ยังไปได้เรื่อยๆ ช่วงหน้าแล้ง อันนี้ก็เหมือนกัน จากหญ้าที่ เริ่มขึ้นมาแล้วครับฟางปกไว้หญ้าขึ้น ยอดเขาก็ประมาณนี้ครับ พอไปได้ครับพอไปได้อยู่ ยังไม่ถึงว่าแห้งแล้ง โอ้แต่หญ้านี่ทำไมมันเขียวดีแท้ โอ้ งาม งามหญ้านะครับไม่ใช่งามต้นไม้ <laughs> โอ้ยอินทผลัม เมื่อไหร่เนาะจะติดสักที ใบก็แดงเถือกเหมือนกับ ไฟลวกเลย ดูต้นนี้ ผ่านแรงผ่านร้อน ดูสภาพครับ กำลังเริ่มแตกหญ้าหนาเปี้ย ปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่เหมือนเดิม เออ ก็โอเคครับยังดีครับยังดูดีอยู่ สวยๆ นานๆจะได้มาดูต้นทุเรียนเล็ก อันนี้หมอนทอง หมอนทองแตกยอดใหม่กัน คงได้จังหวะเขาพอดีแหละครับแต่หญ้านี่ยอมรับว่ารก เมื่อไหร่จะได้มาตัดอีกรอบยังไม่รู้เลย เสียงนี่เดินกอบเก็บกอบเก็บกอบเก็บ ดู ไอ้นี่พันก้านยาวนะครับ ทั้งแตกใหม่ทั้งใบเก่า อืม ก็งามดีครับ งามงามใช้ได้อยู่ ฝนกำลังลง เดือนเมษาครับที่เขาร้อน ร้อนร้อนนี่แหละค่าไฟก็แพงแบบหูฉี่เหมือนกัน ก็งามดีครับทั้งหญ้าทั้งทุเรียน แต่ว่า อินทผลัมทำไม ก้านมันออกแดงเถือกอย่างนี้ก็ไม่รู้ เป็นราสนิม โอ้ย โอ้ยน้ำทิ่ม ราสนิมครับพวกนี้ ไม่เป็นไรเพราะว่าอินทผลัม ตัดทิ้งเมื่อไหร่ก็ปกติเหมือนเดิม โอ้อย่าลก อันนี้ อันนี้หน่อกล้วยของอิสราเอลครับนี่ ที่ขุดหน่อมาขยายพันธุ์ ก็ปลูกได้ประมาณสักสองเดือนแล้วมั้งครับพวกนี้ เอามาลงทิ้งไว้นี่ พอดีจังหวะหน้าแล้งไม่ค่อยมีน้ำลดครับ เกิดช้าหน่อย ขยายพันธุ์เพราะว่ามันเครือมันใหญ่งามดีครับหน่อ เอ่อในกล้วย หอมอิสราเอล โอ้ย แต่ทำไมหญ้ามันงามแท้ ต้นนี้เป็นยังไงเนี่ยมันจะ เข้าท่าไหมนี่ งอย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  โอ้หญ้างามเหลือเกิน แต่เขาบอกว่าหญ้างาม ทุเรียนก็งาม อันนี้ต้นเล็กนะครับนี่ แต่บอกได้เลยว่าหญ้าเนี่ยรกครับรอบโคนหน้าแล้งทิ้งไว้เงี้ยครับดีละ ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปรดน้ำต่อไป สามสี่ปีห้าปี เดี๋ยวมันก็เห็นผล ข้อดีของหญ้านะครับหนึ่งคือรักษาความชุ่มชื้น ดินก็ไม่ค่อยจะแห้งจะแล้งเท่าไหร่ ฝนตกทีนึงก็อยู่ได้หลายวัน กว่าจะออกเหลืองแต่ว่าบอกตรงๆโอ้โหหญ้านี่เขียวจังเลยน่าน่าหาซื้อวัวมาเลี้ยง <laughs> สักสองสามตัวมั้ง น่าจะเข้าท่าดี จะเขียวๆทั้งนั้นเลย หมอนทอง กับหญ้า นี่ถ้าถากหญ้าออกเนี่ยโอ้ โหปานนี้ล่วงกลาวแล้วมั้งครับนี่ โอเคครับยังดูดีอยู่ครับ สาเหตุคือต้นอินทผลัมต้นไหนที่เป็นตัวผู้ขุดทิ้งครับเอาทุเรียนลงแทน เออ ก็เหลือไว้เฉพาะต้นที่ยังไม่ออกลูกออกผล ก็แค่รอเอ่ออินทผลัมนี่ก็จะเข้าปีนี้ปีที่สามแล้วครับนี่ ปีที่สามไม่รู้จะออกผลผลิตเมื่อไหร่ เขาก็บอกว่าสามปีเนาะ เห็นผลอันนี้ก็จะเข้าปีที่สามแล้วก็ใกล้แล้ว เอาละครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ